ซึ่งผู้ว่าสงขลาก็ได้นำทีมแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีโบราณสถานเขาแดงหลังมีการลักลอบบุกรุกแผ้วถางป่านำเครื่องจักรทำถนนขึ้นยอดเขาแดงแล้วก็ทำลายโบราณสถานจนได้รับความเสียหายวันนี้มีความคืบหน้าครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับจากการที่ได้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเขาแดงและเขาน้อยและมีการทำลายฐานเจดีย์องค์ดำองค์ขาวบนเขาแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เร่งติดตามหาผู้กระทำผิดและพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมประชารัฐร่วมใจที่ว่าการอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีอาซานจันทร์สิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานายพงษ์ทันสำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลานายปัญญาจินดาวงศ์นายอำเภอสิงหนครผู้แทนจากกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวความคืบหน้าการติดตามหาตัวผู้บุกรุกนะครับและทำลายสถานนะครับโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยอำเภอสิงหนครโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยครับว่าทางจังหวัดนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายตำรวจอำเภอท้องถิ่นสำนักงานศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบสามสงขลาหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สขแปดก็คือห้วยลึกนะครับ
ค่ะ
และสำนักงานที่ดินได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งมีความคืบหน้าไปมากครับ ซึ่งพลตำรวจตรีอาซานจันทร์สิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวถึงการติดตามผู้กระทำผิดแล้วก็ความผิดที่เกิดจากการบุกรุกนะครับว่าปัญหาการบุกรุกโบราณสถานเขาแดงมีทั้งหมดสามจุดโดยจุดแรกบริเวณเขาแดงมีการลักลอบทำลายโบราณสถานและแผ้วถางป่าเพื่อทำถนนนะครับขึ้นไปบนยอดเขาแดง จุดที่สองนั้นเป็นบริเวณเขาน้อยหลังป้อมเมืองเก่าสงขลาหมายเลขเก้ามีการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าในเขตโบราณสถานและจุดที่สามบริเวณเจดีย์องค์ดำองค์ขาวมีการลักลอบขุดเจาะฐานเจดีย์องค์ดำจนได้รับความเสียหายซึ่งทางสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาก็ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนและได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วในจุดบุกรุกที่หนึ่งบริเวณเขาแดงและจุดที่สองที่บริเวณเขาน้อยหลังป้อมเมืองเก่าสงขลานะครับหมายเลขเก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยทางพนักงานสอบสวนจากตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรสิงหนครได้เร่งค้นหาหลักฐานทั้งในทางนิติวิทยาศาสตร์และพยานบุคคลในพื้นที่ รวมทั้งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับและขณะนี้อยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนคดีบุกรุกโบราณสถานทั้งสามคดี ซึ่งก็จะได้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก และในทางการสอบสวนนั้นนะครับในทางการสืบสวนนั้นมีผู้เข้ามาแสดงตนว่าเป็นผู้กระทำผิดแล้วจำนวนสามรายด้วยกันแต่การดำเนินการก็จะเน้นหนักในเรื่องพยานหลักฐานเป็นหลักจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบและรัดกุมซึ่งในภาพรวมถือว่ามีความคืบหน้าไปมากหากรวบรวมหลักฐานได้ครบถ้วนคาดว่าจะสรุปสำนวนส่งให้ทางอัยการดำเนินการในลำดับต่อไปนะครับ นายพงษ์ธันสำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาได้เปิดเผยครับว่าหลังจากได้แจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วทางสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาก็ได้ร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาสิงหนครเข้าตรวจสอบเขตพื้นที่โบราณสถานบริเวณเขาน้อยและบริเวณเขาแดงซึ่งก็เป็นเขตโบราณสถานที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้นะครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่ เบื้องต้นที่มีการตรวจสอบในจุดที่บุกรุกก็เป็นที่ดินบริเวณดังกล่าวทั้งหมดไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆครับสำหรับการดำเนินงานขั้นตอนต่อไปก็จะมีการติดตามสภาพของโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบจากการฝ่าฝืนและบุกรุกโดยมีการบูรณาการความร่วมมือในเรื่องของการประเมินผลกระทบการลดผลกระทบและการเข้าฟื้นฟูสภาพของโบราณสถานนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปยังผู้เชี่ยวชาญจากสำนักทรัพยากรธรณีเขตสี่สุราษฎร์ธานีในการจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบชั้นดินและโครงสร้างต่างๆของโบราณสถานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้และสำหรับการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมีการประเมินและจะให้ผู้กระทำผิดรับผิดชอบและจะมีการวางแผนร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาสิงหนครในการตรวจสอบแนวเขตโบราณสถานและพื้นที่ของรัฐที่ชัดเจนทั้งหมดนะครับ ด้านนายปัญญาจินดาวงศ์นายอำเภอสิงหนครก็ได้กล่าวครับว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบแนวเขตนะครับก็จะได้มีการร่วมกันนะครับกับท้องถิ่นลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนสร้างเครือข่ายให้กับประชาชนเพื่อที่จะได้ร่วมกันปกป้องพื้นที่โบราณสถานและพื้นที่อนุรักษ์เนื่องจากบริเวณอำเภอสิงหนครนับได้ว่าเป็นย่านเมืองเก่าที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแม้ว่าจะมีหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบดูแลอยู่แล้วนั้นแต่สิ่งที่อยากที่จะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมก็คือการบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอให้เข้ามามีส่วนร่วมโดยให้ทางอำเภอนั้นเป็นหน่วยงานเชื่อมต่อระหว่างส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในการปกป้องรักษาดูแลทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโบราณสถานหรือทรัพย์สินอื่นๆของทางราชการซึ่งหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อละเว้น และถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีหน้าที่โดยตรงละเลยการปฏิบัติหน้าที่ก็จะถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยทันทีครับ
อืม ค่ะ
ก็นับได้ว่าเป็นคดีที่
อืม คดีใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์
ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์พอสมควรทีเดียวนะครับในเรื่องของการดูแลโบราณสถานที่เป็นที่หวงแหนนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราสร้างใหม่ก็คงไม่เหมือนคนโบราณนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้สงขลาก็กำลังจะเป็นเมืองมรดกโลกอยู่แล้วพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลทำข้อมูลกันมามีหลายฝ่ายนะครับเสียดายถ้าหากว่ามีผู้ทำลายไปเช่นนี้นะครับยังไงก็ร่วมแรงร่วมใจกันนิดครับ
อืม อืม ค่ะ